เอาค่ะ คลิปวันนี้นะคะ เราจะมีประโยชน์กับสวเรื่องอะไร ยังไม่บอกชื่อเรื่อง แต่สิ่งที่บอกคือ เดี๋ยวเราจะทำให้คุณรู้ว่า บางทีเรื่องเล็กๆ ใกล้ๆตัวอยู่ที่บ้านเนาะมีสวอยู่ที่บ้าน สิ่งที่เราต้องระวังคือเรากลัวเขาลื่น เรามีวิธีนะคะ ป้องกันปัญหาให้สวมีโอกาสลื่นในห้องน้ำน้อยที่สุดได้ ด้วยวิธีง่ายนิดเดียว เสียเงินหลักสิบบาท เป็นไปได้จริงๆ เสียเงินหลักสิบบาท เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำยังไง แต่ตอนนี้กำลังจะพาไปหาซื้อนะคะ หาดูไอ้เจ้าอุปกรณ์อันนั้นก่อน เดี๋ยวออกจากหมู่บ้านก่อน ออกจากหมู่บ้านแป๊บหนึ่งก่อนนะ เออ อ่า นะคะ เดี๋ยวกำลังจะพาไปที่ไหน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ อุปกรณ์อะไรที่มันจะกันลื่นให้สวโดยที่ไม่ต้องเสียสตังค์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกัน อยู่ตรงนู้นค่ะ และเราก็ถึงแล้ว สถานที่ที่จะพามาดูว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ในยุคโควิด และเป็นสวแบบใช้เงินเป็นนะคะ ตามมาร้านนี้ ตามมาเลยนี่คือร้าน ยี่สิบบาท ซึ่งมันจะมีอยู่ในทุกๆชุมชนของเราเลยนะ ร้านนี้แจ๋วมาก ร้าน ยี่สิบบาท หมายความว่าของส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคา ยี่สิบบาท แต่ถ้าต้องการคุณภาพดีหน่อย มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ก็อยู่ในหลัก หลักที่เราใช้ได้นะคะ ที่เราซื้อได้อ่ะวันนี้ที่บอกว่าจะพามาซื้ออะไรน้องครับ นิดนึง มีไอ้นี่ไหม มีไอ้ที่เขาถูห้องน้ำแบบปาดปาดเหมือนปาดกระจกมีไหม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ นี่เลย
ครับ
นี่เลย เท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท มีแบบเดียวเหรอ
มีสองแบบครับแบบนี้ก็มี
มีแบบอันนั้นคือไงแพงกว่ายี่สิบ
ครับแพงกว่า
เหรอ
มีหลายราคาตามขนาด
แต่ว่าแพงกว่ายี่สิบแต่เยอะไหมไม่เยอะ
ก็
ก็ยังเป็นหลักเท่าไหร่
หลักร้อยเนี่ยครับ
ฮะกี่ร้อย
เริ่มตั้งแต่ร้อยขึ้นไปครับ
แต่ก็ร้อยบาทอ่าเดี๋ยวไปดูนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูนี่ มาดูอันนี้ก่อน อันนี้คือไม้ปาด ไม้ปาดอันนี้มันจะใช้ปาดห้องน้ำฟึดแล้วน้ำมันจะลงท่อเลยทำให้สวที่บ้านไม่ลื่น อันนี้อันยี่สิบบาท เดี๋ยวพี่ถือไปก่อนนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูอันที่น้องเขาว่าว่ายังไง
ครับ
มาค่ะ อันเท่าไหร่ร้อยบาท
ครับผม
โอ้โหร้อยบาทค่ะร้อยบาท อันนี้ร้อยบาทใช่ไหม
ครับ
โอเคเลยใช่เลยเอาแหละ เดี๋ยวเราจะซื้อร้อยบาทอันนี้ไป นี่หนึ่งร้อยบาท ปาดน้ำแบบนี้สบายมาก
ครับ
อืมได้นะคะ และนี่ก็คือเป้าหมาย เป้าหมายที่เราเดินทางมาที่ร้านยี่สิบบาทวันนี้ เราจะมาซื้ออันนี้เพื่อไป แก้ปัญหาบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านแล้วกลัวเขาลื่นในห้องน้ำนะคะต้องทำยังไงเอาค่ะนี่เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะและที่บ้านเนี่ยมีคุณอาอีกหนึ่งคนอายุแปดสิบสองยังแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แกอาบน้ำเองเป็นปกติทุกวันแต่การที่เรามีไม้แบบนี้อยู่ในบ้านมันสามารถทำให้ผู้สูงอายุนะคะปลอดภัยได้ยังไงตามเร็วค่ะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จมาแอบดูเร็วค่ะแอบดูสาวอายุแปดสิบสองอาบน้ำมาเร็วค่ะ มาค่ะเอาเอาเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอยู่เลยค่ะทำอยู่เลย
เออ
ทำอยู่เลย
เออเออ
นี่เห็นไหมคะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
ไม่มีอะไรค่ะนี่ค่ะไม้อันนี้อันนั้นอันยี่สิบบาทจะเบานะคะผู้สูงอายุสามารถที่จะเช็ดเองได้ไม่ลื่นได้ออกกำลังกายด้วย ไม่ลื่นนะอาเป้าเนาะ
ไม่ลื่นจะไม่ลื่น
ไม่ลื่น
เออ
ได้ออกกำลังด้วยใช่ไหม
ใช่จ้า
อ่าเห็นไหมคะอันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าเรามีอันนี้เล็กๆน้อยๆอยู่กับบ้านนะคะติดเอาไว้ยี่สิบบาทแต่อันนี้ที่เอื้อยซื้อมาเนี่ยอันนี้จะเอาไปกวาดเอ่อลานหน้าบ้านซึ่งมันถูกมาก ไม่ถึงร้อยบาทเมื่อกี้เขาบอกร้อยใช่ไหมต่อเขาได้เก้าสิบบาทนะคะมันก็จะไปกวาดลานซีเมนต์หน้าบ้านเวลาผู้ใหญ่ไปเดินตอนเช้าก็จะไม่ลื่นเล็กๆน้อยๆแบบนี้อย่างอันเนี้ยที่เมื่อกี้คุณอาทำเองเนี่ยเรามีติดห้องน้ำเอาไว้ตรงนี้เป็นประจำถ้าสมมุติตัวแกไม่ได้ทำเองพอแกออกจากห้องน้ำมันง่ายมากค่ะเหมือนปาดกระจกข้างหน้าแล้วไม่เหลือน้ำเลย เนี่ยเล็กๆน้อยๆแค่นี้พอผู้ใหญ่คนอื่นมาเข้าต่อเราก็หายห่วงได้ว่า ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะอันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆไปหาซื้อของที่ไม่ต้องแพงห้างแทบไม่มีมีขายในออนไลน์ก็ไม่ถึงร้อยอันนี้ก็ยี่สิบบาทอันนี้เป็นขนาดใหญ่แพงกว่าก็เก้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็คือวิธีการที่ทำให้สวในบ้านอยู่อย่างปลอดภัยแล้วเราก็สบายใจขึ้นคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจอีกมานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะจะต้องการให้เอื้อยพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับเอ่อ Unlocker นะคะสว Unlocker ก็บอกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีทริคต่างๆในครั้งหน้าถัดไปโอเคค่ะเจอกันใหม่อ่ะไปเร็วโป๊ะ